นักเรียนทราบไหมคะจำนวนที่หายไปคือจำนวนใดคะ ถูกต้องแล้วค่ะจำนวนที่หายไปคือ สี่ร้อย นั่นเองนะคะ เอ๊ะ แล้วนักเรียนทราบได้อย่างไรคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูจะมาแนะนำนักเรียนเกี่ยวกับการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกกันนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจากแผนภาพนี้นะคะ เราจะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและการลบที่แสดงความสัมพันธ์ของ หนึ่งพัน หกร้อย และ สี่ร้อย ได้เป็น หกร้อย บวก สี่ร้อย เท่ากับ หนึ่งพัน หรือ สี่ร้อย บวก หกร้อย เท่ากับ หนึ่งพัน หรือ หนึ่งพัน ลบ หกร้อย เท่ากับ สี่ร้อย หรือเราจะเขียนเป็น หนึ่งพัน ลบ สี่ร้อย เท่ากับ หกร้อย ก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ในการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวก เราสามารถที่จะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาคำตอบได้ค่ะ นักเรียนคะ ครูมีชามเปล่าหนัก สองร้อยห้าสิบห้ากรัม แล้วครูนำไปตักผงโกโก้ใส่ชาม แล้วเอาไปชั่งนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าผงโกโก้รวมกับชามจะมีน้ำหนัก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก กรัม ครูอยากทราบว่าผงโกโก้อย่างเดียวหนักกี่กรัมคะ ครูสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกได้ดังนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบห้า บวกกับจำนวนอะไร แล้วจะได้เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก จากประโยคสัญลักษณ์ สองร้อยห้าสิบห้า บวกจำนวนอะไรแล้วได้ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก จากแผนภาพนะคะ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ซึ่งจะได้เป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก ลบด้วย สองร้อยห้าสิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ ดังนั้นในการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์ สองร้อยห้าสิบห้า บวกจำนวนใดได้ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก เราสามารถใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบจะได้ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก ลบด้วย สองร้อยห้าสิบห้า เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เมื่อครูนำ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก ลบด้วย สองร้อยห้าสิบห้า เราจะได้ หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด นักเรียนจะพบว่าผงโกโก้หนัก หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด กรัมค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่า หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด กรัม เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่า ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องตรวจสอบคำตอบด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆนำผงโกโก้นะคะ ที่หนัก หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด กรัมนะคะ มารวมกับน้ำหนักของชาม สองร้อยห้าสิบห้า กรัม เราจะได้น้ำหนักรวม หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก กรัม ซึ่งสอดคล้องกับสถานการณ์ที่ครูกำหนดให้นะคะ ดังนั้น หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด จึงเป็นน้ำหนักของโกโก้ที่เราต้องการทราบค่ะ นักเรียนลองดูตัวอย่างต่อไปนี้กันค่ะ จากโจทย์ นักเรียนเขียนแผนภาพแสดงความสัมพันธ์ของส่วนย่อยและส่วนรวมได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ในที่นี้นะคะ ตัวไม่ทราบค่ากับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง รวมกันเป็น สองพันแปดร้อยยี่สิบหก เอ๊ะ แล้วเราจะหาค่าของตัวไม่ทราบค่าได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ ซึ่งในที่นี้เราจะได้ว่า สองพันแปดร้อยยี่สิบหก ลบด้วย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ เมื่อนักเรียนหาคำตอบ นักเรียนจะได้ว่า สองพันแปดร้อยยี่สิบหก ลบด้วย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ดังนั้น ค่าของตัวไม่ทราบค่าในที่นี้คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ เมื่อได้คำตอบแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมตรวจสอบคำตอบด้วยนะคะ ว่าถูกต้องหรือเปล่า ในที่นี้เมื่อเรานำ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บวกกับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง จะมีค่าเท่ากับ สองพันแปดร้อยยี่สิบหก ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปนักเรียนลองเขียนแผนภาพแสดงความสัมพันธ์ของส่วนย่อยส่วนรวม แล้วหาค่าของตัวไม่ทราบค่าต่อไปนี้กันบ้างนะคะ ถูกต้องค่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม กับตัวไม่ทราบค่า รวมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เมื่อเราใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เราจะได้ หน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ลบด้วย สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งในที่นี้เราหาผลลบได้เป็น หกร้อยห้าสิบ ดังนั้นค่าของตัวไม่ทราบค่าจึงเท่ากับ หกร้อยห้าสิบ นะคะ เมื่อได้คำตอบแล้วเราอย่าลืมตรวจสอบคำตอบด้วยนะคะ เด็กๆจะเห็นว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บวก หกร้อยห้าสิบ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ดังนั้น หกร้อยห้าสิบ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ลองดูข้อต่อไปกันค่ะ เอ๊ะ แล้วสำหรับข้อนี้นักเรียนจะเขียนความสัมพันธ์ของ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตัวไม่ทราบค่า และ ห้าพัน ได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนจะได้ว่า สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กับตัวไม่ทราบค่า รวมกันเป็น ห้าพัน นะคะ ปัญหานี้เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาคำตอบ ซึ่งจะได้ ห้าพัน ลบด้วย สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆช่วยหาคำตอบเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆจะเห็นว่า ห้าพัน ลบด้วย สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ ดังนั้นค่าของตัวไม่ทราบค่าในที่นี้จึงมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ค่ะ เอ๊ะ ครูบอกว่ายังไงคะ เมื่อได้คำตอบเราต้องตรวจสอบคำตอบด้วยนะคะ เมื่อเรานำ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บวกกับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จะมีค่าเท่ากับ ห้าพัน ค่ะ ดังนั้นคำตอบของค่าตัวไม่ทราบค่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆดูตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ เด็กๆจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาคำตอบนะคะ เราสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่าได้โดยการนำ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ลบด้วย สองพันห้าร้อยสี่สิบ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ลบด้วย สองพันห้าร้อยสี่สิบ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ลบด้วย สองพันห้าร้อยสี่สิบ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ดังนั้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บวกด้วย สองพันห้าร้อยสี่สิบ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย คำตอบของตัวไม่ทราบค่าในที่นี้นะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ค่ะ นักเรียนลองเขียนแผนภาพแสดงความสัมพันธ์ของส่วนย่อยส่วนรวม แล้วหาค่าของตัวไม่ทราบค่าต่อไปนี้ได้ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ตัวไม่ทราบค่ากับ สี่พันห้าร้อย รวมกันเป็น หนึ่งหมื่น ในการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า เราสามารถหาได้โดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ซึ่งจะได้เป็น หนึ่งหมื่น ลบ สี่พันห้าร้อย เท่ากับ ห้าพันห้าร้อย ค่ะ เด็กๆจะเห็นว่าตัวไม่ทราบค่าในที่นี้คือ ห้าพันห้าร้อย นะคะ แต่เด็กๆจะต้องตรวจสอบคำตอบด้วยค่ะ เด็กๆจะเห็นว่า ห้าพันห้าร้อย บวก สี่พันห้าร้อย เท่ากับ หนึ่งหมื่น ดังนั้น ห้าพันห้าร้อย จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นในการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวก เราอาจจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบมาช่วยในการหาคำตอบได้นะคะ เด็กๆต้องฝึกฝนทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ